เดิม ได้เจอกันอีกครั้งคำตอบนี้ยังเหมือนตอนนั้น ฉันยังคงต้องการแค่เธอ
นะครับ
เรากำลังหนีอะไรอยู่ครับ
นั่นสิ เราไม่จำเป็นต้องหนีอะไรนี่เนาะ ไปครับ
พ่อคิน
มีอะไรครับ
สวัสดีครับคุณพ่อมาวิน ไหนๆลูกของเราก็เรียนโรงเรียนเดียวกันแล้ว ตอนนี้ขอฝากตัวเป็นเพื่อนบ้านด้วยเลยละกันนะครับ บังเอิญจังเลยนะครับ ห้องอยู่ตรงข้ามกันพอดีเลย
กลับแต่กลับมารักได้ไหมเธอ เริ่มใหม่อีกครั้งกับคนคนเดิม